ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ขณะนี้แอดเดินทางมาหาปู่ธุดงค์ลึกลับกันพี่น้องชมเนาะ ว่ามื้อนี้มีโอกาสได้มาหาปู่กันนะผู้ชมเนาะ ว่าปู่เอิ้นมามีธุระหยังด่วนๆ ผู้ชมเนาะ ว่าก็ได้ แอดก็ได้เดินทางมาตอนช่วงบ่ายๆ กันพี่น้องชมเนาะ หน้าที่อะไรเกิดขึ้น ณ ที่นี้นะครับพี่น้อง นี่คือพระพุทธรูปพระประธาน ซึ่งบ่มีหลังคาที่พี่น้องชมนะ ยังบ่มีหลังคามุง ฉะนั้นแล้วอยากจะให้ FC ช่วยๆ กันนะพี่น้องชมเด้อ ถ้าใครเป็นอยากจะสมทบสร้างหลังคามุงพระประธานกันท่านผู้ชมเนาะ ก็อยากจะขอบันดลบันดาลหรือแรงจาก FC กันทุกท่านที่กำลังดูแอดอยู่ท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วแอดก็เลยจะมาเป็นสะพานบุญให้กับวัด สำนักสงฆ์นะครับ สำนักสงฆ์ของปู่ธุดงค์กันพี่น้องชม คือปู่ 510 นะผู้ชมเนาะ ที่นี่ก็จะมาติดตามแนวทางกันให้ FC พร้อม ซึ่งแอดมาอยู่นี่ก็ซึ่งเป็นวัดที่เฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องชมเนาะ ก็เลยอยากจะวิงวอน หรืออยากจะเป็นสะพานบุญเป็นสื่อให้ FC ได้รับรู้ว่า ณ วัดที่นี้ยังไม่เจริญ คือวัดสร้างใหม่ เป็นสำนักสงฆ์สร้างใหม่นะผู้ชมเนาะ ก็ยังบ่มีหยัง ก็เลยอยากจะให้ FC มาซอยๆ มุงหลังคานะผู้ชม ว่าคนละ 1 บาท 2 บาทก็ยังดีนะพี่น้องชมนะ อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเข้าไปติดตามกับคุยกับปู่กันต่อว่า ปู่จะให้แนวทางตัวใดกันครับผม ต่องวดวันที่ 16 กันครับผม ครับ ณ ที่นี้เป็นที่สำนักสงฆ์นะผู้ชมเนาะ ที่พักสงฆ์กันอยู่ ฉะนั้นแล้วครึ่งน้ำบกจากรถจากพี่ไม้ ก็ซึ่งเมื่อมี FC กันนะครับผม อ่ะ ที่นี่อยากจะพา FC ย่างเลาะเบิ่งจักแป๊บหนึ่งนะครับผมว่าปู่เพิ่นอยากที่จะสร้างแต่บ่มีทุนมีปัจจัย นี่ครับผม ซึ่งหลังคารถก็ห่างๆนะพี่น้องชมเนาะ ห่างๆ กัน ผ้าเต็นท์ก็ขาดเบิดแล้วพี่น้อง FC ครับผม ฉะนั้นแล้วก็อยากจะวอนขอเห็นใจ FC ที่สายบุญท่านผู้ชมเนาะ สายบุญมาช่วยๆ กันนะพี่น้องชมเนาะ กับปู่ ซึ่งปู่ก็อยู่องค์เดียวกันท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็ซึ่งกุฏิก็หลังไม้แต่คือเก่านะผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้ FC ช่วยๆ กันนะครับพี่น้อง อ่ะ แต่ส่วนเรื่องแนวทางนั้นก็คอยติดตามกันผู้ชมเนาะ อ่ะ ขอติดตามแอดมาครับผม ครับผม กราบนมัสการครับปู่ครับผม
เจริญพร
เป็นไงปู่ สบายดีคือเก่าตัวเนาะปู่เนาะ
สบายดีคือเก่าละ บ่ได้พ้อกันโดนแล้วคิดฮอดอยู่เด้อ
ครับ โค้งมา
ญาติโยมเอ้ย
กะเห็นปู่บ่ทันมีหยังเนาะ ปู่ก็เลยอยากจะมาเป็นสะพานบุญซอยปู่ ซึ่งหลังคาพระประธานก็ยังบ่มี ฝาเต็นท์โรงจอดรถ หรือกุฏิก็ยังบ่มี ไปหน้ามาหลังเนาะปู่เนาะ ก็เลยอยากมาเป็นสะพานบุญ ก็ได้จะมาขอแนวทางจากปู่หลวงพร้อมนะ เพื่ออาเอฟซีครับผม เอาปู่ฝันดีไปปู่
ก็เป็นยังบุญอยู่ดอก
ครับผม
เมื่อวานนี่ก็โทรหาโยม 98 เนาะ
ครับผม
เมื่อคืนผมมาฝัน
โอ้ ปู่ฝันดีแล้วตัวนี้
คืนมาฝัน
ครับผม
น้องสาวผู้ลาวตายแล้วเพิ่นมาอยู่นำ
ครับ
พาหมู่มาอยู่นำ เดี๋ยวมาบอกเลขนำนั่นละ
โอ้ มาบอกเลข
บอกแนวทางนำ
ครับผม
เลขแล้วก็บอกสองโต
โอ้ ปู่ฝันดี มาบอกตัวแดงกินคืนได้บ่ปู่
แต่มานอนอยู่ นอนอยู่นอก ปู่นอนในห้อง
ครับผม
หมู่เขามาหาอยู่ เขาเลยบอกกัน
ปู่หยังก็เหรอปู่ เอาชื่อเก่าเนาะปู่เนาะ
ก็เดี๋ยวโยมตั้งเอาโลด
อ้าว ปู่ธุดงค์ ปู่ธุดงค์ลึกลับคือเก่าล่ะปู่เนาะ
พร้อมโยม เขาเป็นทำกับโยมนะนะ
แม่น ปู่ธุดงค์นะ
ปู่ธุดงค์
ครับ ฝันมาเลยปู่
ก็คือเลขมันคันมันมาสองโต ก็ว่าให้ 42
42
442
เลขสามตัวก็ 442 บ่ปู่
เออ
442 เอ้า เลขที่สวยงามตัวนี้ปู่
เออ เลขสองตัวเท่านี้ เอาซั่น
ครับผม
เอ้ย เอาซั่น
เป็นผู้หญิงมาบอกบ่ปู่หรือเป็น
เออ น้องสาว
เป็นน้องสาวมาบอกเนาะปู่เนาะ โอ้ สงสัยเพิ่นจะเฮ็ดให้สร้างต่อยนี่เนาะปู่เนาะ
ก็คือแต่ว่าน่ะ งวดนี้ก็ว่าบ่ถืกแต่เสาเคียงหัวเด้อ
บุ้ย ปานนั้นบ่ปู่
<laughs>
เอาละพี่น้องเอฟซีครับผม
เออ เมื่อวานก็มีโยมเพิ่นก็
บ่ถืกแต่หลักหัวว่าซั่น
อาจสิมาเอาไฟเข้าให้
ครับผม อ๋อ เมื่อวานนี้
เมื่อวานก็ได้ไปบ้านแดงไปหาไฟฟ้า
ครับผม โอ้ เขาเจ้าสิติดต่อไฟลงมาให้บ่ปู่
มันได้ยินว่าจังซั่นละ จักสิติดบ่ติดบ่ฮู้ดอก เพราะบ่ทันได้คุยกัน เพิ่นแต่มีแต่บอก โทรมาบอกไปถาม
ครับผม
นั่นเบิ่งว่าซั่นเขาสิคิดจังใดไปจังใด
เอานี่ครับพี่น้อง FC ครับผม
เบิ่งคักๆเด้อโยมเด้อ
ปู
บ่ถือจักเสาหัวละงวดนี้ว่าซั่น
ครับผมโอ้วันนี้
42ตัวนี้นะ
กับ42ถ้าเลข3ตัวก็442เนาะปูเนาะ
3ตัว 442
เป็นเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวเด้อพี่น้อง FC ครับผมนี่ปู่นิมิตฝันดี
ฝันดีเติบอยู่
นะครับผม เอาบัดนี้ ผู้ที่มาเฮ็ดมาสร้างซอยนี่ถ้าสมมุติว่า FC เพิ่นอยากจะสร้างที่ซอยนี่เพิ่นสิติดต่อปู่ได้ไหน ขอเบอร์โทรปู่ให้ FC เนี่ยครับผม
เอาก็เอา อันนี้กันสิเฮ็ดส้วมด้วยคือกันเฮ็ดส้วมไว้แต่นำโยจักห้องว่าซั่น
ครับผม เบอร์หยังปู่
098
098
564
564
6 308
308ครับ12345ครบเนาะปู่เนาะ เอานี่พี่น้อง FC ครับผม
ผู้ใจบุญก็มาซอยปู่เด้อ ทำบุญกุศลนำกัน
ครับผม
บ้านเฮากับ ไม้ย้อนละพระก่อนเข้าพรรษา กับพระท่านได้หยังก็ได้แน่ก็เล็กๆน้อยๆ กับปู่ก็ว่าเข้าพรรษาก็วันแต่ขอญาติโยม
กับ ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมนี่ขึ้นมาฮอดพี่บ่ปู่
เกือบฮอด
เกือบฮอด
พื้น
ไปมาสะลำบากเนาะปู่เนาะน้ำท่วมนี่
ก็ลำบากอยู่ช่วงน้ำท่วม
เอ้าเวลาปู่บิณฑบาตนี่ปู่ไปจั่งใดปู่น้ำท่วม
บ่ไปแล้ว
บ่ไปเอ้าปู่สิได้สันข้าวไสซั่นปู่
ผู้เดียวสันมันเมื่อละปั้นนะโยมเพิ่งมาถวายอยู่
บาทนี่เอา ว่าซั่นเนาะพี่น้อง
โดนลงไป
โอ้เป็นแต่เด็ดต้นปู่เถอะเนาะบาทนี่ FC ครับผม
มันจังแล้วก็เฒ่าแก่แล้วไปก็เมื่อยไปหมู่ก้อนย่างก็สิบ่อ้อมบ้านโอ้เมื่อยตัวแล้ววะ
ครับ ครับผมนี่ปู่ก็โทรไปหาแอดมื้อวานนี่ บัดนี้กลับตกยามคืนมาปู่ก็ฝันได้แนวทางกันพี่น้องชมเด้อ42ถ้าเลข3ตัวก็442บนล่างไว้เลยพี่น้องชม บาดนี้จุดประสงค์ของปู่หั่น ปู่สิเฮ็ดอิหยังต่อกับปู่ห้องน้ำไปสิบ่ปู่
ห้องน้ำก็เฮ็ดให้ญาติโยมเจ้าของ
ครับผม
ก็เฮ็ดพ่อสำรองไว้ก็ซื้อข้องมาสั่งของมาแล้วเล็กๆน้อยๆพ่อญาติโยมมา
โอ พ่อ ครับพ่อไอ้ ครับ
ได้มีห้องน้ำเขาปลดทุกข์
ครับ บ่ต้องได้ไปปลดทุกข์ในป่าเนาะปู่เนาะ
บ่ต้องปลดในป่า
บ่ท่ามดกัดอีก <laughs> ยากอีก <laughs> เอาครับผม FC ครับผมนี่ตามเบอร์นี้เลยพี่น้องชม ติดต่อปู่มาได้ถ้าผู้ใดใจบุญอยากจะร่วมสร้างอยากจะ สร้างบูรณะ ปฏิสังขรณ์โอ้บ่แม่น บูรณะวัดนะครับพี่น้องเอ้ยเว้าลวงเว้าเลยแอดก็ได้ <laughs> ติดต่อเบอร์นี้มาหาปู่ก็ได้คนละบาท2บาทกัน ซึ่งแอดไปพาย่างไปเบิ่งแล้ว
แต่ศรัทธา
ศาสนา
เมื่อกี้เนี่ยก็หลังพระประธานก็มา ตากแดดตากฝนอยู่นี่ที่เป็นปีที่2แล้วพี่น้อง FC ครับผมอยากจะให้ FC นี่ซอยๆกันเด้อพี่น้อง
4-5 เดือนแล้ว
อยากจะให้นี่เข้าปีที่2นี่ค่าแรงนี่ก็เป็นปีที่2ตากแดดเป็นแมบแมบแมบอยู่กับบ่ไหวเลยพี่น้องชมอยากจะให้มีหลังคาแล้วก็ มอง จอดรถหรือมอง ที่พักก็จะให้มีเทิบหรือมีผ้าเต็นท์นะครับผม ถ้าผู้ใดโชคดีหรือบ่โชคดีก็อย่าถ้าผู้ใดอยากสิ ซอยปู่
จิตใจใส่ศรัทธา
เจตศรัทธาก็ เต้นจักหนึ่งหลังก็ยังดีนะครับบ่เต้นหรือเป็น
เออให้ได้ติดน่ะก็ดี
ผ้าแสลมก็ได้พี่น้องผู้ชม ผ้าแสลมก็ได้ที่มามุงกันนะพี่น้องผู้ชมเนาะเอามื้อนี้ ก็ มาหาปู่ปู่ก็ปล่อยแนวทางให้ปู่มั่นใจบ่ถึงแต่เสาหัวว่าซั่นปู่ว่า
มันใจยงวดนี้เด้อ
ห่วย เสาหัวมันซื้อ
งวดแรกของ
งวดแรกปู่ว่า
โอ้งวดแรกที่ปู่นี่
หลังออกพรรษา
หลังออกพรรษานี่งวดแรกมันบ่ปู่
ออกวันหลังออกพรรษางวดแรก
ครับผมโอ้ยบาดพี่น้อง FC ครับผมแต่เลขก็งามดีดิ4224ซื้อกลับพร้อมเด้อพี่น้อง เอาไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้เพื่อถึงรางวัลที่1ก็อย่าลืมโป๊ะมาทางพี่เด้อพี่น้อง FC <laughs> จัก
นั่นละโทรมาเนี่ยละโยมเอ้ย มาซอยปูนะปูบ่มีเงินไม่ทองอาศัยญาติโยมละผู้5ผู้10ผู้ละบาท2 บาท
ครับผม
แล้วแต่ศรัทธา
ครับผม
ทำตามทำหน่อยก็ได้ทำหลายก็ได้บุญ
ครับ
กุศลอยู่ในจิตใจของเฮาดอก
ครับผม
เฮาตั้งใจทำบาทนึงก็ได้เป็น สัมพุทธานเป็นล้านคือกันมันเฮาศรัทธาตั้งใจทำ
ครับ เอาวันนี้ก็ขอกราบ ว่านมัสการปู่หลายๆนะครับเด้อขอพรจากปู่กัน
ตั้งใจรับพรเด้อจะได้ร่ำรวยนำกันเบิดทุกคน
ครับผม
เบิ่งจักแสนสองแสนแน่ละวะ
<laughs> เนาะปู่เนาะ
เอ้า โยมบ่เบิ่งไอ้ ก็แปดแล้วก็จักสิไปอยู่ไสแล้ว
ครับผม
ค่าน้ำมัน
ครับผม
ค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินเนาะอ้าวตั้งใจรับพร
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ครับ สาธุ สาธุ
หายทุกข์ เอฟซี ครับผม หายโศก หายโรค หายภัยเด้อโยมเด้อ ทุกผู้ทุกคน ครับผม ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคน
ครับผม
ปู่ก็มีแนวทางให้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ครับผม
บ่หลายแต่เพิ่นเบิ่งเจ็บคอคือหยังนี่ล่ะ
ครับผม <laughs> บ่ต้องเบิ่งหลายเนาะปู่ เอาไปจัดโลดเนาะปู่ เอาไปจัดนะครับ
จัดไปโลด
ครับผม
เว้าหลายก็คือเก่าล่ะโยม
ครับผม
เมื่อย
เอาครับผม กราบนมัสการพี่น้อง แล้วก็ลาเอฟซีกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติแค่นี้นะความชม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม
น้อยๆ แข็งๆ เอา